แอบดูกระสือจนได้เรื่อง เมื่อสามสิบปีก่อน ที่สวนสับปะรด ในจังหวัดแห่งหนึ่งทางภาคตะวันออก มีกระท่อมกลางสวน เป็นกระท่อมของคนงานชาวเขมรสร้างไว้ ตอนนอนเฝ้าสวน เพราะสองผัวเมียเป็นแรงงานผิดกฎหมาย ลุงไกร เจ้าของสวนสับปะรดจำนวนสี่สิบกว่าไร่ แกรับแรงงานชาวเขมรมาสองผัวเมีย มาอยู่ทำสวนสับปะรดให้ รับมาจากนายหน้า เพราะค่าแรงถูก และไม่ต้องวุ่นวาย คอยพาไปทำบัตรและไปต่อบัตรเมื่อหมดอายุ สมัยนั้นจะนิยมรับแรงงานชาวเขมรมาแบบผิดกฎหมาย เจ็บป่วยก็ซื้อยามาให้ ลุงไกรได้สองผัวเมีย ช่วยกันปลูกสร้างกระท่อม ระหว่างเสร็จสิ้นเวลางาน จากการทำสวน ซึ่งก่อนสองผัวเมียจะมาอยู่ ลุงไกรมีห้องน้ำกลางสวนและขนำเล็กๆ ไว้นั่งกินอาหารและนอนพักอยู่แล้ว แต่เมื่อสองผัวเมียมาอยู่ จึงจำต้องสร้างที่พักใหม่ ไว้กันแดดกันลมให้ดียิ่งขึ้น จนเมื่อเวลาผ่านไปสองเดือน เริ่มมีชาวบ้านในท้องที่นั้น เห็นแสงประหลาดในระแวกสองสามหมู่บ้าน และสัตว์เลี้ยงอย่างเช่นไก่เป็ด เริ่มมีตายบ่อยขึ้น ช่วงนั้นมีแต่สัตว์ปีกที่ตาย แต่สัตว์ปีกในพื้นที่ก็ไม่ได้ล้มตายแบบโรคระบาด เพราะมีตายเป็นบางคืน คืนละสองสามตัวเท่านั้น ไม่ได้ตายแบบต่อเนื่องทุกคืนวัน และไม่ได้กระจายไปทั่วบริเวณกว้าง เพียงในรัศมีสามหมู่บ้านเท่านั้น จึงไม่เดือดร้อนมากนัก เพราะไก่ที่ตายจะมีรอยกัด บางคนก็ว่าเสือแอบมากัดสัตว์เลี้ยง บางคนก็ว่าหมา ด้วยเหตุนี้ ชาวบ้านจึงรู้ว่าไม่ใช่โรคระบาด ข่าวไก่เป็ดตายเป็นเวลานานเกือบปี หลังๆมาเริ่มมีสัตว์ใหญ่ล้มตายอย่างเช่นหมู แต่หมูไม่ได้ตายบ่อยเหมือนไก่เป็ด จะมีนานที และเป็นลูกหมูตัวเล็กๆที่ตาย แต่ผิดปกติอย่าง ตรงบริเวณหมูขี้และเจ้าของจะล้างลงไปในสวน และมีน้ำครำที่เป็นมูลสัตว์ เป็นบริเวณไม่ใหญ่มาก เจ้าของหมูจะตักมูลจากตรงนั้น ไปใส่พวกต้นไม้ในสวน ที่แปลกคือ หลังๆมามูลสัตว์บริเวณน้ำครำมันสะอาดขึ้น เพราะมูลสัตว์มีจำนวนน้อยลง และไม่ผิดปกติแบบนี้เพียงเจ้าเดียว สองผัวเมียแรงงานชาวเขมร คือเปียกและจันทร ทั้งสองขยันขันแข็งกันดี แข็งแรงไม่ค่อยเจ็บป่วย ลุงไกรจึงรู้สึกว่าตนนั้นโชคดี ที่รับแรงงานสองผัวเมียนี้มา อยู่มาวันหนึ่ง มีคนบังเอิญขับมอไซค์ผ่านสวนของลุงไกร ก็ขับตามถนนเข้าไร่ปกติ แต่ขับผ่านตอนกลางคืน เห็นแสงสีเขียววูบวาบ ลอยวนอยู่ภายในสวน จึงจอดรถดับเครื่องยนต์ แล้วยืนมองดู เห็นแสงสีเขียวนั้น หายเข้าไปในกระท่อมคนงานในไร่ของลุงไกร คนที่เห็นคือนายเทิด นายเทิดขับรถจากบ้านของแน่งน้อยแฟนของเขา ในตอนกลางดึกของคืนนั้น และคืนนั้นนายเทิดกลับอยากขับมอไซค์เข้าสวน เพราะเป็นเส้นทางลัด จึงเห็นแสงสีเขียวนั้น ซึ่งเทิดก็รู้ว่าแสงนั้น มันไม่ใช่แสงไฟฉายอย่างแน่นอน และเขากำลังสงสัยว่า มันเป็นแสงกระสือ หรือไม่ก็แสงผีโพง นายเทิดยังเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ รู้แค่แน่งน้อยแฟนสาวของเขา และเพื่อนอีกทั้งสอง คือสมและเอก คืนต่อมา เทิดและเพื่อนของเขาอยากพิสูจน์กระสือ หรือผีโพงที่กระท่อมกลางสวนของลุงไกร และทั้งสามคิดจะจับกระสือให้ได้คาหนังคาเขา ก่อนจะนำเรื่องกระสือหรือผีโพงไปบอกชาวบ้านและผู้ใหญ่บ้าน เนื่องจากเป็นสวนสับปะรด ทั้งสามจึงหมอบคลานไปตามถนนเล็กๆ ที่รถขนสับปะรดเข้าได้เท่านั้น พวกเขาคลานเข้าไปกะให้ใกล้กระท่อมให้มากที่สุด อาศัยความมืดอำพราง ทายากันยุงไว้เรียบร้อย จึงไม่เป็นอุปสรรคมากในการดักซุ่มดู แสงประหลาดนั้น ทั้งสามคนเทิดสมและเอก มาซุ่มรอดูประมาณสองทุ่ม ผ่านไปจนสี่ทุ่มกว่า ก็ไม่พบสิ่งใด จนกระทั่ง ยุงเริ่มกัด ยุงเริ่มกัดพวกเขา เพราะยาทากันยุงเริ่มหมดฤทธิ์ยา ทั้งสามเริ่มโต้เถียงกันเบาๆ ว่าจะกลับหรือไม่กลับ สมและเอก เริ่มโทษนายเทิดว่าพาพวกเขามาแอบดูอะไร ไม่เห็นมีเลย กลับเถอะว่าเทิด สี่ทุ่มกว่าเกือบจะห้าทุ่มแล้ว เปล่าประโยชน์จริงๆ เสียงสมเริ่มบ่นออกมาเบาๆ และกำลังชวนเพื่อนให้ล้มเลิกภารกิจ กูเห็นกับตาของกู และวันนั้นกูไม่ได้ดื่มเลยนะโว้ย มึงเชื่อกูดิ เออ ไหนๆก็มาแล้ว มึงทนรออีกหน่อยสิวะสม ความอดทนมึงนี่มีน้อยจริงๆ เสียงเอกตำหนิ นายสมเริ่มหงุดหงิดที่เพื่อนทั้งสองไม่ฟังเขา แต่กลับงมงายตามเทิดกันได้ เอาจริงๆ สมไม่เชื่อเรื่องแบบนี้ เพราะเพื่อนทั้งสองของเขาขอร้องให้มาเป็นเพื่อน เขาจึงจำต้องมา นายสมลุกขึ้นยืน กำลังจะทิ้งเพื่อนทั้งสอง และเดินไปยังที่จอดรถมอไซค์ซึ่งอยู่อีกไกล ไอ้สมนั่งลง ออกมาแล้ว แสงออกมาแล้ว เสียงเอกพูดเบาๆ แต่สมได้ยินจึงหันหน้ามาทันที ก็ต้องตะลึงตาค้าง เพราะแสงสีเขียวลอยออกมาจากกระท่อมจริงๆ ซึ่งตอนที่สมหันหลังไปมอง แสงสีเขียวกระพริบช้าๆ ส่องแสงสีเขียวเรืองๆ อยู่ไม่ห่างจากกระท่อมมากนัก นายสมค่อยๆย่อตัวลง โผล่ขึ้นไปเพียงหัว เพื่อไปมองบนยอดสับปะรด รวมทั้งเพื่อนอีกทั้งสองก็ด้วย เป็นไงวะสม คราวนี้มึงเชื่อกูหรือยัง เสียงนายเทิดพูด ขณะมองแสงสีเขียว ลอยห่างออกไปตามสวนสับปะรดที่กว้างไกล กูขนลุกเลยว่ะ กระสือแง่แง่ชัวชัวแบบนี้ กระสือคนงานเขมรซะด้วย เสียงนายเอกพูด พวกเราตาม เทิดพูด พร้อมวิ่งไปตามเส้นทางที่รถขับผ่านได้ เขายังพอมองเห็นจากแสงจันทร์ ถึงจะเห็นเส้นทางเพียงเลือนลาง แต่สายตาปรับกับความมืดได้นานหลายชั่วโมงแล้ว จึงคุ้นชินกับความมืด เพื่อนทั้งสองถึงแม้จะอยากคัดค้านการวิ่งตามกระสือของเทิด และเริ่มหวาดกลัว ต่อสิ่งที่เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรก แต่เมื่อเห็นเทิดวิ่งนำออกไปก่อน ทั้งสองจึงทิ้งเพื่อนไม่ได้ เอกและสมวิ่งตามเทิดออกไป เลี้ยวไปตามเส้นทางเล็กๆถึงแม้กระสือจะเริ่มลอยห่างออกไปแล้ว เทิดหยุดหายใจหอบที มือจับที่เข่าทั้งสองข้างในท่ายืน จนทำให้เอกและสมวิ่งตามมาทัน ไม่ทันแล้วแหละเทิด ตามไปก็ไม่มีประโยชน์ เครื่องไม้เครื่องมือปืนมีดไม่มี นายสมพูด และตอนนี้แสงสีเขียวมันหายไปแล้ว เสียงเอก เออสิ มันหายไปไหนแล้ววะ แถวนี้มีแต่ป่าสับปะรด ต้นไม้ก็บางๆ กูจำได้ว่ามันยังลอยไม่พ้นสวนสับปะรดเลย แล้วมันหายไปได้ยังไง เสียงเทิดพูด ทั้งสองเห็นด้วยกับที่เทิดพูด เพราะสวนสับปะรดอยู่อีกไกล ไม่มีป่าหญ้าแถวนั้น และไม่มีต้นไม้บดบัง และจู่ๆแสงนั้นหายไปได้ยังไง ทั้งสามตกลงกันว่าจะกลับ และจะนำเรื่องนี้ไปบอกชาวบ้าน พร้อมผู้ใหญ่บ้านในวันรุ่งขึ้น ว่ามีคนงานในไร่สับปะรดของลุงไกรเป็นกระสือ ขนลุกว่ะ กูนี่ตะลึงเลย ไม่ต้องรอพวกมึงบอกกูซ้ำ กูรู้ว่านั่นมันแสงกระสือชัดๆ นายสมผู้ไม่เชื่อเรื่องกระสือมาก่อนพูดขึ้น คราวนี้กูว่ากูนอนหลับแล้วแหละ เพราะเรื่องที่กูคาใจในคืนก่อน กูก็พิสูจน์แล้ว และมีพยานอย่างพวกมึงทั้งสอง ชาวบ้านจะได้เชื่อกู เสียงเทิด เหตุนี้ใช่ไหมว่าเทิด ที่มึงยังไม่บอกใคร เพราะกลัวว่าคนอื่นๆจะไม่เชื่อมึง เสียงเอก เออ นายเทิดตอบเสียงเบา พร้อมพยักหน้าขณะเดิน ทั้งสามกำลังเดินมุ่งหน้าไปที่จอดรถมอไซค์ที่พวกเขาจอดไว้ในสวนยางของลุงสวัย อยู่ติดกับสวนสับปะรดของลุงไกร แต่ต้องเดินอีกไกลกว่าจะพ้นเขตสวนสับปะรด เวลาตอนนั้นเกือบเกือบเที่ยงคืนแล้ว เอกสมเดินนำหน้า เทิดเดินตามหลัง เสียงเหมือนลมพัดกิ่งไม้ลู่ลมมาทางหลัง แต่แถวนั้นไม่มีต้นไม้ นายเทิดหันมอง แสงสีเขียวลอยเข้าใกล้ เขาเห็นใบหน้าหญิงสาว และพวงไส้สีเขียวชัด เฮ้ย กระสือ สิ้นเสียงเอตโรของเทิด กระสือพุ่งมาด้วยความเร็ว กัดเข้าไปที่คอลูกกระเดือกของเทิด เทิดใช้มือดึงกระชากผมของกระสือออก ให้พ้นตัวตามสัญชาตญาณ แต่มันก็ไม่เป็นผล เทิดปวดหนึบๆที่คออย่างรุนแรง ก่อนที่เรี่ยวแรงของเขาจะหมด และล้มลงไป ตุบ เสียงร่างกายของเทิด กระแทกพื้นดิน ส่วนหัวและลำคอกระแทกลงตรงสับปะรดที่มีใบแหลมคม เอกมองหาไม้ หรือก้อนหินก้อนดินบริเวณใกล้ แต่ไม่พบสิ่งใด ได้แต่มองดูเทิดล้มลงไปต่อหน้าต่อตา กลิ่นคาวเลือดสดๆของเทิดไหลออกมา เสียงซูดปากเลียกินเลือดออกจากลำคอของเทิด ทำให้เอกได้สติ และวิ่งออกไป ขณะที่นายสมวิ่งหนีไกลไปแล้ว ขวับ ใบหน้ากระสือหันมองตามเสียงวิ่งนั้น มันเช็คก่อนว่าคนที่นอนเลือดนองนิ่งไปแล้วไม่ขยับตัวจริงๆ จึงล่องลอยตามเสียงวิ่งนั้นไป เอกร้องโวกเวกโวยวายให้คนช่วย ถึงเขาจะตะโกนเสียงดังแค่ไหน มันก็ไม่เป็นผล เพราะบริเวณรอบกว้างแถวนั้น มีแต่สวนสับปะรดและสวนยาง ไม่มีบ้านคน ด้านหน้าของเอกอีกไกล นายสมวิ่งใกล้จะถึงสวนยางลุงสวัยแล้ว ขวับ นายสมล้มลงในท่านอนคว่ำ เสียงขวับนั้นคือเสียงสับจอบลงกลางหัวของนายสม คนที่กระทำคือเปียก แรงงานชาวเขมร ผัวของจันทรที่เป็นกระสือนั่นเอง นายสมล้มลงหน้ากระแทกดิน เลือดไหลนองเต็มศีรษะ ไหลมากลบใบหน้าที่นอนคว่ำอยู่ ตุบ เสียงจอบที่คมสับไปที่หัวของนายสมอีกครั้ง เพื่อให้แน่ใจว่าคนที่นอนอยู่ไม่มีลมหายใจแล้ว ทางด้านเอก วิ่งร้องโวกเวกโวยวาย กระสือ กระสือ กระสือลอยตามมาติดๆ แต่ยังหาจังหวะจะกัดเข้าไปที่ลำคอไม่ได้ จนกระทั่งเอกวิ่งมาไกลจนถึงบริเวณที่สมนอนจมกองเลือดอยู่ เอกขาอ่อนล้มลง ล้มลงใกล้ๆกับเพื่อนของเขา ที่เลือดไหลนอง กระสือจันทรได้โอกาส กัดเข้าไปที่คอหอยของเอกทันที เลือดพุ่งออกมาราวกับท่อน้ำแตก เลือดกระเด็นไปเต็มใบหน้าของกระสือ เวลาผ่านไปหกชั่วโมง ก็เป็นเช้าตรู่ของอีกวัน ด้วยความที่แน่งน้อยแฟนสาวของนายเทิด เป็นห่วงแฟน เพราะเธอคนเดียวที่รู้ว่าเทิดเจอแสงสีเขียว อยู่ที่สวนสับปะรดของลุงไกร และจะไปพิสูจน์ว่าเป็นผีโพงหรือผีกระสือ เธอจึงรีบขับรถมอไซค์มาตามที่บ้านของเทิด ด้วยเพราะสมัยนั้นสามสิบปีก่อน โทรศัพท์ยังไม่มีกันทุกคน แม่ของเทิดบอกลูกชายยังไม่กลับบ้าน ออกจากบ้านไปตอนทุ่มกว่า และไม่รู้ว่าลูกชายไปไหน แม่ของเทิดคิดว่า ลูกอาจจะนอนอยู่บ้านเอกหรือไม่ก็บ้านของสม ซึ่งก็มีบางครั้งที่ลูกชายของตนไปนอนบ้านเพื่อน โดยไม่ได้บอกกล่าวผู้เป็นแม่ แน่งน้อยจึงบอกเรื่องที่เทิด ไปพิสูจน์กระสือที่สวนลุงไกร ให้แม่ของเทิดฟัง แม่ของเทิดได้ยินก็ตกใจมาก เพราะข่าวลูกหมูที่ตายและไก่เป็ดตายมีรอยกัดก็มีมาเรื่อยๆ แถมยังมีคนเคยเห็นกระสือมาแล้ว แต่ใบหน้ากระสือไม่ใช่คนแถวนั้น ชาวบ้านระแวกสองถึงสามหมู่บ้าน รู้ว่ามีผีกระสือ เพียงแต่ยังไม่รู้ว่าใครที่เป็นกระสือ เมื่อลูกชายไม่กลับบ้านจนเกือบจะสายของวันแล้ว จึงขับรถมอไซค์อีกคัน ขับตามแน่งน้อยไปดูที่บ้านของเอก แล้วก็ไปดูที่บ้านของนายสม แต่ทั้งแม่ของเอกและแม่ของสมพูดเหมือนกันว่า ลูกชายยังไม่กลับบ้านตั้งแต่เมื่อคืน คราวนี้ ทั้งแม่ของเอกแม่ของสมและแม่ของเทิด พร้อมด้วยแน่งน้อย และชาวบ้านอีกจำนวนหนึ่งทั้งหญิงและชาย ต่างก็ไปดูที่สวนสับปะรดลุงไกร พวกเขาก็ต้องพบกับสามศพ คือศพของเทิด เอก สม ทั้งสามนอนตายอย่างน่าเวทนาและสยดสยอง โดยศพของเอกและเทิด คาดว่าน่าจะโดนกระสือกัดตาย ส่วนสม โดนจอบจามที่หัวสองแผลเป็นแผลฉกรรจ์ ซึ่งน่าจะเป็นฝีมือของผัวจันทร และชาวบ้านก็ลงความเห็นกันว่า ทั้งสามคงจะมาดักซุ่มดูกระสือ ตามคำบอกของแน่งน้อยแฟนของเทิด แล้วกระสือจันทรและผัวรู้เข้า จึงไม่อยากให้พวกเขานำเรื่องไปแพร่งพราย จึงฆ่าปิดปากทั้งสามคน และเมื่อไปดูที่กระท่อม สองแรงงานต่างด้าวที่อาศัยอยู่ ก็ไม่พบซะแล้ว เสื้อผ้าหายหมดเกลี้ยง ไม่น่าเลยเถิดเอ้ย ถ้าไม่สอดรู้สอดเห็นก็คงไม่ต้องมาตาย เสียงแม่ของเทิดร้องไห้ และแม่ของอีกทั้งสองก็ร้องไห้เสียใจจนแทบขาดใจ หลังจากนั้นเป็นต้นมา ไม่มีชาวบ้านคนไหน พบเห็นแสงกระสือ และไม่มีสัตว์ปีกเช่นเป็ดไก่ล้มตายอีก แต่สวนสับปะรดของลุงไกร แรงงานคนไหนมาอยู่ก็อยู่ไม่ได้ อยู่ไม่เกินสามวัน พวกเขาก็ต้องเพ่นหนี พวกเขาบอกลุงไกรไปว่าอยู่ไม่ได้ ไม่ขอทำงานที่สวนสับปะรดอีกต่อไปแล้ว เพราะกลางวันแสกๆแท้ๆ พวกเขาเจอชายบาดแผลฉกรรจ์ทั้งสามคน มีแผลที่คอและที่หัว วิ่งร้องโวกเวกโวยวายว่าช่วยด้วยกระสือ ทั้งสามวิ่งหนีกระสือด้วยแผลฉกรรจ์แบบนั้น ทั้งวันทั้งคืน